หายไปจากคลิปเราสักพักนะฮะ กับ mercedesbenz GLC วันนี้เข้ามาแล้ว GLC สองสองศูนย์ ดี Coupe คันนี้พร้อมกับสีดำนะฮะ ปี สองพันยี่สิบสอง AMG Dynamic เท่ๆ แบบนี้นะครับ ออปชันมีอะไรกันบ้าง มาเริ่มดูกันเลยรอบคันนะฮะ ไฟหน้าคันนี้นะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี High Performance เป็นที่เรียบร้อย กระจังหน้า Diamond Grille นะครับผม Parking Sensor รอบคัน สิบสอง จุด Mac AMG ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ รัดมากับยาง Bridgestone ปี ยี่สิบสาม คันนี้มาพร้อมกับกระจกมองข้างที่เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี และมี Blind Spot Warning มาให้ ประตูทั้ง สี่ บานเป็นแบบ Smart Entry หรือ Keyless นะครับผม มาตอนที่ไฟท้ายนะครับ ท้ายลับล่าสวยๆ งามๆ แบบนี้ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี เต็มระบบไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอย กล้องถอยมีมาให้ กล้องรอบคันไม่มีมาให้ <laughs> Kick sensor แม่นๆ เขาก็มีให้พื้นที่การเก็บของค่อนข้างกว้าง แต่ไม่กว้างเท่าตัวไม่คูปนั่นเอง ม่านบังสายตายังอยู่ครบนะครับผม ไปต่อกันที่ภายในกันดีกว่า ภายใน AMG มาพร้อมเบาะทรงสปอร์ตสีแดงตัดกับสีดำแบบนี้อย่างเท่นะฮะเบาะคู่หน้าเป็นแบบ สิบสี่ way มี memory มาให้ สาม ตำแหน่ง จอกลางขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อได้ทุกรูปแบบแอร์ดิจิตอลแยก สอง โซนแสดงที่จอกลาง หรือถ้าไม่อยาก touch screen ที่จอกลางมาใช้ touchpad ก็ได้ โหมดการขับขี่คันนี้มีมาให้ถึง สี่ โหมดด้วยกัน Eco Comfort Sport และ Individual พวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบ AMG สาม ก้านคั่นด้วยโครเมียมสวยๆ แบบนี้ มาพร้อมกับระบบ Cruise Control และ Paddle Shift อยู่ด้านหลัง เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบ เก้า สปีด บอกเลยว่าโคตรประหยัดน้ำมันทุกคน หน้าปัดเรือนไมล์แบบ Full แอล อี ดี มาพร้อมกับเลขไมล์ เก้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโล เบาะหลังมีแอร์หลังมาให้มีที่วางแขนและที่วางแก้วให้ ออปชั่นคร่าวๆ มีประมาณนี้ไปฟังราคาสรุปกันเลย และสำหรับราคาของเจ้า mercedesbenz GLC สองสองศูนย์ ดี Coupe ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับ ราคาสนนอยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ใครสนใจโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ข้างหน้านี้ และเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยๆ ดีๆ จาก HPC Garage ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกความเชื่อมั่นเริ่มต้นที่ HPC สวัสดีครับ